สวัสดีค่ะ อ้อยพันตรีหญิงกรวรรณมีสิทธิ์นะคะ ผู้อำนวยการศูนย์ใหญ่ไทยธรรมจังหวัดชุมพรนะคะ วันนี้จะมาทำความเข้าใจเรื่องคำว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ เวชศาสตร์ชะลอวัยไม่ใช่เรื่องสวยงามอย่างเดียวนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าแก่แล้วจะต้องมีเบาหวานความดันข้อเสื่อมนะคะ หรือ เป็นโรคมะเร็งนะคะที่หลายๆคนเป็นกัน เราจะทำยังไงก็ตามนะคะ ตามหลักเวชศาสตร์ชะลอวัย ให้เราเนี่ยมีสุขภาพดีจนนาทีสุดท้ายของชีวิตนะคะ จะเห็นนะคะว่าปัจจุบันนะคะ อายุเฉลี่ยของผู้หญิงเนี่ยประมาณ 80 ผู้ชายเนี่ย 70 ต้นๆนะคะ แต่ทำยังไงให้เราเนี่ยมีชีวิตโดยที่ไม่ป่วยนะคะ ไม่ใช่อายุ 80 แต่ 10 ปี 10 ปีเนี่ยนอนอยู่บนเตียงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะร่างกายเราเนี่ยถ้าเกิดเป็นโรคหรือมีความเสื่อม เราจะมีสัญญาณบ่งชี้มากมายนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจนะคะ เช่นเราอ่อนเพลียตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นนะคะ หรือรู้สึกง่วงนอน หรือหลับได้ทั้งวันเลย แม้จะนอนหลับเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอ มีอาการปวดเมื่อยทั้งตัว นอนหลับยากหรือตื่นตอนกลางดึกบ่อยๆนะคะ หรือผู้ที่มีสมรรถนะทางเพศลดลงนะคะ ผิวแห้ง ผมแห้ง ผมร่วง ตาแห้ง มีริ้วรอยเหี่ยวย่น หน้าตาเริ่ม ฉุๆนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องความจำเริ่มสั้น หลงลืมคิดช้าไม่กระฉับกระเฉงเหมือนก่อนนะคะ อ้วนง่ายนะคะ แล้วก็เจ็บป่วยบ่อยๆ สัญญาณเหล่านี้บ่งบอกว่า ร่างกายของเราเริ่มเข้าสู่ภาวะความเสื่อมหรือความชราแล้วนะคะ และเราจะรู้ได้ไงนะคะ สิ่งแรกที่เรามองเห็นเป็นรูปธรรมก็คือ ผิวพรรณจากที่เคยผ่องใสจะไม่ผ่องใสนะคะ เพราะฉะนั้นความสวยงามเนี่ยเป็นผลพวงพลอยได้มาจากการดูแลสุขภาพแนวเวชศาสตร์ชะลอวัยนะคะ แต่ถ้าร่างกายเราเป็นโรคอยู่ข้างใน ผิวพรรณจะผ่องใสเป็นไปไม่ได้ หรือเรามีสารพิษตกค้างเยอะแยะมากมายเนี่ยผิวเราก็หมองคล้ำนะคะ เพราะฉะนั้นการตรวจวิเคราะห์โดยใช้แพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย จะทำให้เราเสี่ยงต่อการรับรังสีหรือ ต้องเจาะเลือดเยอะแยะมากมายนะคะ และเมื่อไปตรวจละ นะคะ เช่นเราไปตรวจมะเร็ง กว่าเราจะเจอเนี่ยเป็นก้อนแล้ว หรือเป็นมะเร็งขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 แล้วนะคะ แต่ในแนวของเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยนะคะ เราจะใช้วิธีการผสมผสาน นะคะ ใช้วิธีการแพทย์แผนปัจจุบันและ แนวการแพทย์ทางเลือกนะคะ มาผสมผสานกันนะคะ การตรวจที่ หน่วยที่เล็กที่สุดนะคะหรือคล้ายๆหมอแมะนะคะเมื่อก่อนเราจะรู้จักคนจีนที่เป็นหมอแมะนะคะแต่ปัจจุบันเราจะใช้ เป็นหมอแมะคอมพิวเตอร์หรือเรียกว่าเครื่องวัดพลังงานควอนตัมนะคะ ซึ่งที่ศูนย์ไทยธรรมชุมพรเราก็มีบริการตรวจแนวนี้นะคะ เราสามารถประเมินสุขภาพก่อนที่เราจะป่วยเป็นโรคอะไรนะคะเครื่องเนี่ยจะเป็นระดับพลังงานที่เป็นแนววิทยาศาสตร์ที่ถูกต้องเซลล์ปกติกับเซลล์ของที่เริ่มป่วยเนี่ย ค่าจะออกมาต่างกันนะคะเราจะสามารถรู้ได้ว่าณวันนี้ เรามีแนวโน้มจะเป็นเบาหวานหรือไม่นะคะเครื่องก็จะทำการวิเคราะห์ให้เราตับอ่อนเราเริ่มทำงานหนักหรือเปล่านะคะเราขาดวิตามินแร่ธาตุอะไร สารพิษเราตกค้างมากมายขนาดไหนเราจะเห็นหน้าจอคอมพิวเตอร์กันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวชศาสตร์ชะลอวัย เป็นพื้นฐานที่ หลายๆคนนะคะ ไม่เข้าใจ และยังไม่เคยเรียนรู้กับมันนะคะอ้อยอยากให้ทุกคนติดตามนะคะคลิปต่อๆไปอ้อยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแนวเวชศาสตร์ชะลอวัยและสารอาหารที่ใช้บำบัดความเสื่อมต่างๆนะคะติดตามคลิปต่อไปได้นะคะขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ